ชุมชนนางเลิ้งอ่ะเป็นชุมชนประกอบด้วย3ชุมชนนับตั้งแต่ผ่านฟ้ามาหลานหลวงมาเทวกรรม ชุมชนนี้เป็นชุมชนซึ่งมีวัฒนธรรมเก่าแก่ในอดีตเนี่ยเป็นที่ที่รุ่งเรืองที่สุดและเป็นถนนเกิดถนนสายที่แบบว่ามีความรุ่งเรืองแล้วก็มีวังล้อมรอบแต่ในปัจจุบันเนี้ย มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนดั้งเดิมอาศัยอยู่นะครับ อย่างในแขวงวัดกัลยาเองในย่านกะดีจีนนี้เองเนี่ยก็มี 3 ศาสนา 4 ความเชื่อนะครับ อยู่ด้วยกันมีทั้งไทยพุทธไทยจีนนะครับ อิสลามแล้วก็คริสต์อยู่ร่วมกัน
มักกะสันเนี่ยถูกทิ้งปล่อยร้างมานานมากเกินไป พอถูกทิ้งปล่อยร้างมานานมากเกินไปเราก็จะพบว่ามันกลายเป็นพื้นที่ที่มันเป็นแอ่งอยู่ตรงกลางที่มีความเจริญทางด้านสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันเข้ามาครอบทั้ง3ทั้ง4ทิศทางอยู่แล้วเนี่ยเราได้รับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทางมลภาวะ นะฮะ สูงมากขึ้นจนมันน่าตกใจนะครับ
ในการจัดการเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆที่ซับซ้อนหลากหลาย เพราะว่าในพื้นที่ชุมชนหรือในท้องถิ่นหนึ่งๆเนี่ยไม่ได้มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวไม่ใช่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเป็นเรื่องหรือสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องที่เราตั้งใจอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีปัญหาที่ซ้อนทับกันหลายปัญหา
ปัญหาจริงๆแล้วอ่ะชุมชนเองอ่ะถ้าเกิดจะทำงานต้องทำงานอย่ามองภาพกว้างนะต้องทำงานว่าเราอะทำได้หรือเปล่า
การที่จะรู้ว่าเราจะทำไงต่อไปเราต้องรู้ว่าเราคือใครเราเป็นใครมาก่อนเรามีอะไรดีอยู่ในมือนั่นคือเริ่มต้นจากการที่ค้นหาเรื่องราวรวบรวมคุณค่าข้อมูลของตนเองก่อน
แถวนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมันมีเหมือนแถวนี้เป็นศิลปินเป็นส่วนใหญ่ทั้งเวิร์กนี่เป็นศิลปินละครชาตรีโขนละคร
อนุรักษ์ศิลปะการแสดงละครชาตรีแบบดั้งเดิมโดยไปหาคุณครู ที่เรียกว่ามีจิตอาสาเสียสละเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับเด็กๆ ปรับปรุงบ้านเก่าที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยมาเป็นบ้านศิลปะ เป็นที่สอนเรื่องของนาฏศิลป์ให้กับเด็กๆ แล้วก็สอนงานศิลปะ
ถ้าพูดถึงงานศิลปะในนางเลิ้งคนนางเลิ้งเข้าใจงานศิลปะนะคนในชุมชนก็เข้าใจงานศิลปะได้ค่อนข้างดีในความเป็นศิลปินของมันเองโดยตัวมันเองฉะนั้นการตอบรับของคนในชุมชนค่อนข้างจะได้ผลนางเลิ้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่การสร้างงานศิลปะให้แบบให้บรรเจิดโดยคนในชุมชนเป็นศิลปินเองสร้างงานเองอะไรอย่างเงี้ย
จากสิ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เกิดการแสวงหาแนวร่วมภาคีโดยการออกแบบกิจกรรม ให้มีความหลากหลาย มีความเท่เก๋น่าสนใจนะ
ก็เลยเกิดไอเดียที่ว่างั้นลองใช้แสงไฟกับงานศิลปะเนี่ยมาเป็นตัวชูโรงดีไหมนะครับโดยการเอาแสงไฟเนี่ยไปส่องตามพื้นที่มรดกวัฒนธรรมที่สำคัญต่างๆในพื้นที่ครับอย่างเช่นในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยมีกิจกรรมชาวย่านคิดนิสิตจัดให้นะครับซึ่งสามารถสร้างพื้นที่สาธารณะที่เป็นรูปธรรมที่มีคุณภาพดีเนี่ยขึ้นมาได้ปีนี้ก็มีไอเดียคล้ายๆกันเหมือนกันเหมือนกับการ ทำให้พื้นที่ชุมชนสวยขึ้นโดยยังไงเนี่ยวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ชุมชนชอบเนี่ยมากที่สุดก็คือการเรื่องของการเพ้นกำแพงคือไม่ได้เพ้นเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไอสิ่งที่จะเพ้นลงไปเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อมโยงกับชุมชนเหมือนกันอย่างเช่นของดีเรื่องของประวัติศาสตร์ของซอยนะครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่ในกรุงเทพอย่างที่เราทราบกันอยู่ก็จะหาพื้นที่ว่างสำหรับการออกกำลังกายในยากตรงจุดของมักกะสันเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างอยู่อีกเยอะนะครับ ซึ่งคนจากที่อื่นๆเนี่ยสามารถมาใช้ร่วมกันได้ เพราะว่าจะมีโครงสร้างของพวกรถไฟฟ้า Airport Link หรือว่าทางจุดลงทางด่วนเนี่ยอยู่แล้วนะฮะใครๆก็มาใช้ได้แล้วก็มีพื้นที่มากพอสมควร
เพราะว่าชุมชนในกรุงเทพมันขาดพื้นที่ในการที่จะทำกิจกรรมแล้วการสร้างพื้นที่ในชุมชนน่ะมันให้คนภายนอกได้เข้ามาด้วยบางครั้งคนภายนอกเข้ามามันก็มีส่วนรู้สึกว่าเป็นการสร้างงานใหม่ๆให้ชุมชนแล้วเหมือนการช่วยแก้ปัญหาการประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนเพราะบางครั้งชุมชนเองอ่ะก็ทำงานก็แบบก็บางทีก็ไร้ทิศทางเหมือนกัน
คือการที่คนนอกเข้าไปเนี่ยมันเป็นข้อดีพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าการที่คนในพื้นที่เองเนี่ยมันเหมือนกับไอ้สิ่งที่เขาเห็นจนชินตาเนี่ยเขาบางทีเขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงๆเป็นสิ่งที่มีค่าเมื่อมองจากสายตาคนภายนอกนะครับก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นซึ่งกันและกันนะครับเอาคนภายนอกเข้าไปช่วยกระตุ้นดูให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเขาเอง
ผมว่าการทำงานเรื่องการจัดการชุมชนอย่างยั่งยืนเนี่ยคงต้องอาศัยภาคส่วนทั้ง3ภาคส่วนคือภาคชุมชนหรือภาคประชาชนในท้องถิ่น2ภาคหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะองค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ส่วนที่3คือภาคสถาบันทางวิชาการโดยทั้ง3กลุ่มเนี่ยคงต้องมาวางเป้าหมายร่วมกันว่าสิ่งที่เราอยากเห็นอยากให้เป็นในแต่ละย่านนั้นนะพื้นที่นั้นคืออะไรคือต้องคิดให้ตรงกันก่อนอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ภาครัฐร่วมทุนกับชุมชนได้ไหมให้ชุมชนบริหารจัดการได้ไหมอันนี้คือเป็นแนวทางที่ชุมชนคิด แล้วก็เสนอกับภาครัฐตอนนี้เป็นแนวทางในการนำเสนอแล้วก็มีกลุ่มน้องๆมาช่วยออกแบบชุมชนนะว่าจะต้องออกแบบยังไงอะไรเนี่ยก็คือสิ่งที่ชุมชนคิด
พอชุมชนเองเนี่ยสร้างความต้องการเข้ามาเนี่ยทางภาคที่เป็นภาครัฐเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นความสำคัญ แล้วก็เริ่มมีบริษัทให้บัตเจตหรือว่าให้การสนับสนุนนะเกี่ยวกับการสร้างพวก pocket zone ที่เป็น garden zone ต่างๆ หรือว่าสวน ที่เป็นสวนสำหรับที่อยู่ใต้ทางด่วนเนี่ยต่างๆ ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างเอกชนนะครับและวิสาหกิจภาครัฐแล้วก็ชุมชน
หัวใจของการทำงานชุมชนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีใจนะการทำงานชุมชนไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีใจแล้วก็ไม่ได้มองตัวเองเป็นตัวตั้งอะมองภาพรวมของชุมชนและวิถีชีวิตเป็นตัวตั้งอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆดำเนินการไปในสิ่งที่สำคัญที่สุดทำอะไรก็แล้วแต่ชาวบ้านต้องได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย มีรายได้ด้วยมีการวิถีชีวิตมีเปลี่ยนคุณภาพชีวิตภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือและชุมชนก็ได้ประโยชน์เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยชุมชนนี่น่าจะเป็นต้นแบบของประเทศนี้และให้เพื่อนๆอีกหลายชุมชนน่ะได้ทำตามและช่วยกันหาแนวทางและแก้ไขเงี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุด